สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 4 นะคะ กับการเล่น Main Stage หรือว่า Clear Stage นั่นเองนะคะ ในด่านที่ 274 ติดกันไว้อีกแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเรายังอยู่กับแก๊งโคนี่โคนี่นั่นเอง ก็เป็นโคนี่ทั้ง 10 ตัวนะคะ วันนี้มาดูกันว่าเราเอาโคนี่ตัวไหนไปบ้างนะคะ มีโคนี่ ตัวนี้ยูนิคอร์นนะคะ มีโคนี่ดังโงะมีโคนี่ครีเอเตอร์นะคะ โคนี่ตัวอันนี้ Red Hood ใช่ไหม แล้วก็มี Goddess นะคะ Star Goddess โคนี่นะคะ มีโคนี่แม่มดตัวนี้ มีโคนี่ที่ตัดทรงกลาครอบ มีโคบี้มาด้วย เอาโคบี้มาด้วยนะคะ ก็เป็นโคบี้เป็นบาวที่อยากเป็นโคนี่ ก็เลยเป็นโคบี้ <laughs> แล้วก็โคนี่อินเดียนแดงนะคะ ท้ายด้วยโคนี่กลาเดียเตอร์ป่ะเนี่ยจำชื่อไม่ได้จริงๆนะคะ ทั้ง 10 ตัว ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะโชว์เดี่ยวด้วย ตัวนี้เลย โคนี่ตัวนี้นะคะ ไม่รู้จะรอดไหมนะ แต่ก็เดี๋ยวลอง โคนี่เรดฮูดเนี่ย ตัวเนี้ย ขี่หมา ฮัสกี้น่ารักน่ารัก เอาเพื่อนไปด้วยแก้เขิน ลุยฮะด่านที่ 274 นะคะ ไปจ้า นี่กระโดด ดุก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 น่ารักมากมากน่ารักมาก ดีเลยก็ พอสมควร แล้วก็นางสามารถเสก ให้เป็นเห็ดได้ นางสามารถเสกให้เป็นเห็ดได้นะคะ skill นะคะ มาฮะ มีคนมาช่วยด้วยฮะ นี่ เสกเป็นเห็ด ไหวไหม ไม่ไหวไหม ยิงไปก่อน ตึ้ม ตาย <laughs> โคตรโหดอะ missile น้องโคนี่ ดูน่ารักมาก อ้าวโหนี่เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะ มีมูลมาเพิ่มพลังโจมตีให้ ยังไม่ใช้ดีกว่าเนอะ missile เซลลี่ มาดูกันเสกเลยดิเสก เสกให้เป็นเห็ด อยากให้เป็นเห็ด เป็นเห็ดให้หมด นี่ไงเป็นเห็ด เป็นเห็ดน่ารักมาก เยอะแยะเลย ตอนนี้ น่ารัก วิ่งกันเป็นฝูง น่ารักดิ <laughs> น่ารักมากอ่ะ วิ่งกันเป็นฝูง ดีอ่ะ ชอบ ดูกันใกล้ๆเดิงนี่ วิ่งกันเป็นฝูงค่ะ น่ารักมากเลย ฮัสกี้ ตอนนี้โจมตีบ้านอยู่นะคะ นางก็ยืนโจมตีไกลพอสมควรนะ ชอบตอนวิ่งมาก ตอนวิ่งน่ารักมาก แล้วหน้าตายมากเลยหน้านิ่งมาก นี่ตอนใช้ skill นางอ้าปากนิดนึง อ้าปากจ้า ก็น่าจะผ่านได้ง่ายๆเนอะ ดีอ่ะ น่ารักด้วยนะคะ เรียบร้อยก็เอาชนะไปได้อย่างง่ายดาย ด่าน 274 นะคะ เอาชนะไปได้แล้ว ก็แนะนำตัวนี้กันอีกทีค่ะ Fairy Hood Cody จริงๆก็เรียกชื่อผิดนะคะเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเป็น Red Hood Coney จะเป็นตัวแรกตัวนี้นะคะ เนี่ยตัวนี้ Red Hood Coney นะคะ สำหรับ Fairy Hood Coney เนี่ยไม่สามารถหาได้ค่ะ Ultra ก็ต้อง ผ่านการ Evo มา ถ้าใครกดไปที่ History Story ถ้าใครกดไปที่ Story ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันพัฒนามาจากตัวอะไรบ้างนะคะ มันเริ่มที่ Red Hood Coney นะคะ แล้วก็เมื่อ Evo แล้วจะกลายเป็น Black Hood Coney นะ Evo อีกครั้งเนี่ยก็จะกลายเป็น Pink Hood Coney หลังจากนั้นเนี่ย Ultra Evolution นะคะ ก็จะกลายเป็น Fairy Hood Coney ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งดูน่ารักมุ้งมิ้งอลังการมาก เรียกว่าเก่งพอสมควรเลยสำหรับ Fairy Hood Coney นะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย อุกุคิดว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถหาได้นะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นตัวที่น่าเก็บสะสมด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะคะ ถ้าเจอตัวนี้ก็เก็บเอาไว้ละกัน เพราะว่ามันสามารถอัปเดตมาได้เป็น Fairy Hood Coney นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกด Subscribe ฝากกด Subscribe ติดตามคลิปกันด้วยนะคะ ปุ๊กปู่ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Rangers แล้วบ๊ายบาย
And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed.